ญัตติเกี่ยวกับการจัดทำประชามติ ผลการลงคะแนนก็แบบที่ น้องหญิงเขาได้พูดไป ญัตติเรื่องนี้ทางวิปรัฐบาล ได้ประชุมกันถึงสองครั้ง ครั้งแรกก็คิดว่า น่าจะเอาญัตติอื่นมาพิจารณา โดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้มีโอกาส พูดในสภาเหมือนวันนี้ แต่ การประชุมเมื่อเช้านี้ของวิปรัฐบาล เห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญ ถ้าวิปรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลเห็นไปทางใดทางหนึ่ง อาจจะสร้างความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ อาจจะกล่าวล่วงก้าวล่วงไปถึงว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคทุกพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใส่ใจเรื่องการทำประชามติ และไม่ใส่ใจที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ จึงมีมติให้ญัตติดังกล่าวเข้าไปสู่การพิจารณา